เพื่อนคนหนึ่งเคยบอกว่ากินกล้วยวันละสองลูก หมอวิ่งหนีค่ะ <laughs> เรื่องกล้วยๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ จะมาคุยกันเรื่องกล้วยกล้วย ง่ายง่ายสบายสบายสไตล์คุณรตีนะคะ เอ่อพูดถึงเรื่องกล้วยนะคะ เอ่ยชื่อนี้มาใครรู้จักหมดนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงตั้งแต่เกิดมานะคะ พอเริ่มจะทานอะไรได้เนี่ยที่บ้านเราก็ให้ทานกล้วยนะคะ โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้านะคะ ของดีมีประโยชน์นะคะ เอ่ออย่างตามหมู่บ้านต่างๆที่เมืองไทยเนี่ยก็มีกล้วยน้ำว้าขึ้นปลูกนะคะ ตามสวนตามบ้านที่มีหลังบ้านมีสวน หรือตามเรือกสวนไร่นาจะมีอยู่ทุกที่นะคะ กล้วย ดี สารพัดประโยชน์นะคะ ตั้งแต่ รากจรดใบจรด ดอกแล้วก็ผลที่ออกมานะคะ เอ่อ เขาบอกกันว่ากล้วยเนี่ยโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้านะคะ เอ่อเขาจะแยกเป็นสี่สี นะคะ ที่เราตัดออกมาจากต้นเนี่ยนะคะเป็นที่เครือกล้วยเนี่ยนะคะเป็นกล้วยดิบ เขาบอกว่า กล้วยดิบเนี่ย จะจะดีสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยไปหาดูเองนะคะทำยังไงรับประทานยังไงถึงจะมีประโยชน์ต่อกระเพาะอาหารของเรานะคะส่วน ต่อไปนะคะหลังจากดิบแล้วเราก็จะเห็นกล้วยเริ่มสุกห่ามๆนะคะ กล้วยที่สุกห่ามๆนี่นะคะ เขาบอกว่า แก้ท้องเสียค่ะ <laughs> แก้ท้องเสียนะคะส่วนกล้วยที่สุกเหลืองล่ะคะ เอ่อเขาบอกว่ากล้วยที่สุกเหลืองเนี่ย คือแก้ท้องผูก ช่วยในการขับถ่ายทำให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นนะคะ ส่วนกล้วยที่สุกงอมงอมจนเปลือกดำล่ะคะ บางคนเห็นกล้วยงอมกล้วยสุกเนี่ยไม่อยากเอ่ออืมไม่น่าทานเพราะว่ามันงอมแล้วเปลือกดำด้วยนะคะแล้วมันดูเละมากด้วยนะคะ เอ่อ เขาบอกว่ากล้วยงอมเนี่ย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการ ต่อต้านโรคมะเร็งนะคะรายละเอียดต่างๆทั้งหมดของกล้วยสี่สี นะคะว่าช่วยช่วยยังไงบ้างนะคะมีดียังไงบ้าง ไปไปตามกันดูนะคะหรือไปค้นหากันดูนะคะดิฉันจะไม่ลงรายละเอียดในตรงนี้นะคะ และ พูดถึงในส่วนที่อยู่ต่างแดนโดยเฉพาะในประเทศเยอรมนีนี่นะคะ กล้วยน้ำว้าเนี่ยแทบจะไม่เจอนะคะแทบจะไม่เห็นเลยค่ะที่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปในประเทศนี้ จะเห็นก็คือ นี่ค่ะที่เห็นส่วนมากเลยนะคะมากๆคือ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเนี่ย เห็นกล้วยชนิดเนี้ย ที่เราไปเห็นนะคะตามซูเปอร์มาร์เก็ต ที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยเขาจะขายเป็นกิโล นะคะจะขายเป็นกิโล เอ่อเขาจะมีกล้วยแบบธรรมดาหรือว่ากล้วย บี โอ หรือ ไบโอ นี่นะคะ ถ้ากล้วยไบโอนี่นะคะ ราคาประมาณหนึ่งยูโรกว่าๆไม่ถึงสองยูโรเนี่ยนะคะประมาณห้าสิบ หกสิบหรือเจ็ดสิบบาทประมาณเนี่ย ส่วนกล้วยธรรมดาแบบนี้นะคะกิโลละประมาณ เก้าสิบเก้าเซนต์อ่ะตีไปหนึ่งยูโรค่ะ หนึ่งยูโรก็ประมาณ สามสิบแปดบาท สามสิบเจ็ดบาทประมาณเนี้ยคือไม่คือไม่เกินสี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโล <laughs> ก็นับคำนวณดูนะคะว่าหนึ่งกิโลเนี่ยจะได้กี่ลูกนะคะ คือที่บ้านเนี่ย ทานกล้วยประจำ นะคะทานทุกวันตอนเช้าทานเป็นอาหารเช้าใส่กับนมใส่กับมูสลีนะคะที่เคยทำคลิปไปแล้วคลิปอาหารเช้าลองไปตามดูนะคะในช่องของอคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะวันนี้เราพูดถึงกล้วยที่ประเทศเยอรมนี นะคะ แต่ที่เยอรมนีนี่นะคะกล้วยน้ำว้าเนี่ย เราจะหาได้ที่ร้านเอเชียนซูเปอร์มาร์เก็ต นะคะแต่ก็ราคาค่อนข้างจะแพงขนาดอยู่เมืองไทยยังแพงเลยค่ะดิฉันกลับไปครั้งล่าสุดเนี่ยกล้วยน้ำว้าเนี่ยหวีหนึ่งเนี่ยประมาณ เอ่อสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบบาทแล้วค่ะราคาอยู่ประมาณเนี้ยไม่ต่ำกว่าสามสิบบาทแล้วค่ะ <laughs> นี่คือเรื่องของกล้วยนะคะเรื่องกล้วยกล้วย คุณประโยชน์มากมาย ตามไปดูนะคะตามไปอ่านว่าประโยชน์สรรพคุณของกล้วยมีอะไรบ้างแล้วคุณจะรักการรับประทานกล้วยเป็นประจำค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ